และนี่คือเหล็กกล้าสุดมหัศจรรย์ที่ถูกหลอมขึ้นจากทรายจนกลายเป็นอาวุธ ว่ากันว่ากระบวนการสร้างเหล็กชนิดนี้ต้องใช้ความประณีตและจิตวิญญาณที่สืบทอดกันมานานนับพันปี เพราะนี่คือเหล็กทามาฮางาเนะจากทรายเหล็กสู่ดาบซามูไร ทามาฮางาเนะหรือแปลตรงตัวว่าเหล็กอัญมณี เป็นเหล็กชนิดพิเศษที่ถูกหลอมจากทรายเหล็กบริสุทธิ์ด้วยกระบวนการที่ละเอียดและพิถีพิถันอย่างมาก ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าทาทาระ เป็นกรรมวิธีดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่มีอายุย้อนไปกว่า 1,000 ปี การหลอมเหล็กชนิดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยทีมช่างฝีมือที่ทำงานนานถึง 4 วัน และก็ทำตลอด 24 ชั่วโมง โดยช่างหลอมต้องควบคุมอุณหภูมิและการเติมถ่านไม้เพื่อให้ได้เหล็กที่มีคุณภาพสูงสุด คำถามคือทำไมทามาฮางาเนะถึงพิเศษ 1. ความบริสุทธิ์ เพราะแร่เหล็กชนิดนี้มีคาร์บอนในปริมาณที่เหมาะสมช่วยให้ดาบแข็งแกร่งแต่ยืดหยุ่นไม่เปราะหรือแตกหักง่าย 2. การหลอมแบบพิเศษ กระบวนการทาทาระช่วยกำจัดสิ่งสกปรกในเหล็กทำให้เหล็กมีความบริสุทธิ์สูงกว่าการผลิตเหล็กทั่วไป และ 3. ความงดงาม เมื่อช่างตีดาบนำทามาฮางาเนะมาใช้งานจะสามารถสร้างลวดลายบนดาบที่เรียกว่าฮาโมน ซึ่งเป็นลวดลายที่เกิดจากการชุบแข็งตามเทคนิคพิเศษ เมื่อได้ทามาฮางาเนะมาแล้ว ช่างตีดาบจะพับเหล็กซ้ำไปซ้ำมาหลายร้อยครั้ง เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกที่เหลืออยู่และทำให้เหล็กแข็งแกร่งขึ้น คุณลองจินตนาการถึงเหล็กที่ถูกพับกว่า 10,000 ชั้นดูสิ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของอาวุธในตำนานอย่างดาบคาตานะ มีเรื่องเล่ากันว่า ดาบที่ทำจากทามาฮางาเนะนั้นไม่เพียงแค่คม แต่ยังสามารถตัดสิ่งของได้อย่างง่ายดายราวกับผ่าผ่านอากาศ อย่างไรก็ตาม ดาบที่ทำขึ้นจากทามาฮางาเนะจึงไม่ได้เป็นแค่อาวุธ แต่มันคือศิลปวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจของชาวญี่ปุ่น